โอ้พระเจ้าวันนี้ฉันกลับมาที่เดิมเขากลับมาต้อนรับฉันเหมือนเดิม โอ้ให้ตายสิ เควิน นายลอยอย่างนี้นายอยู่มาได้ยังไงเนี่ยฉันถามนายจริงๆเถอะโอ้ให้ตายสิ นายจะลอยแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าฉันนะจะไม่ไว้ชีวิตนายแล้ว วันนั้นที่ฉันไม่มีไม้หน้าสามนะฉันจะตีเธอแล้ว ฉันจะตีให้ตายเลยโอ้โห งามไส้จริงๆมาลอยแบบนี้มันไม่ได้นะเควินโอ้พระเจ้าโอ้แม่สาวน้อย เข้ามาใกล้ซะด้วยโอ้ให้ตายสิ มาฉันจะเอาสปอนเซอร์ให้แกกิน โอ้ ไซส์สวยแล้วนะนั่นตอนเย็นนั่นจะได้ย่างเกลือกันละ